เรื่องนี้ต้องเล่าย้อนกลับไปหลายปีก่อนนะ โรงเรียนแห่งหนึ่งที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งย่านยานนาวา ซึ่งในตอนนั้นยังไม่ถือว่ารุ่งเรืองเหมือนเดี๋ยวนี้ ในโรงเรียนนี้มีการสอนตั้งแต่เด็กเล็กไปจนถึง หรือเรียกวางชั้นประถม ถึงมัธยม โรงเรียนนี้จะมีเพียงประตูไม้ที่ใช้สำหรับให้เปิดเข้าไปเท่านั้น เมื่อเดินตรงเข้าไปก็จะเป็นเรือนไม้หลังใหญ่ ซึ่งตรงนั้นปลูกมาตั้งแต่เมื่อไรก็ไม่ทราบได้ เป็นเรือนสูงมีชั้นล่างซึ่งเป็นชั้นและเป็นห้องอาหารสำหรับเด็กระดับประถม ส่วนชั้นบนเวลาขึ้นไปก็สามารถขึ้นได้ทั้งสองทาง บันไดข้างหนึ่งมีต้นมะม่วงต้นใหญ่ เวลากระดิ่งพักเรียนซึ่งมีอยู่สองเวลาด้วยกัน นั่นก็คือ สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ นาฬิกา เวลาก่อนเที่ยง และช่วงเย็น สิบห้า สี่สิบห้า ตามเวลาของโรงเรียนทั่วไป คงทุกวันส่วนด้านหลังของโรงเรียนนั้นมีต้นโพธิ์ต้นใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง มีลักษณะร่มครึ้มอยู่ วังเวงน่ากลัว และบางทีกำลังนั่งเรียนกันอยู่ ก็มีนกเค้าแมวมาร้องเสียงดัง ซึ่งแต่ก่อนพวกเราจะเรียกกันว่านกฮูก หรือชาวบ้านเรียกว่านกแสก ซึ่งนกฮูกนั้นระที่เกาะอยู่ที่ต้นโพธิ์ ดวงตามันจากลม บางตัวที่มาตาจะแดงเลยที่เดียวมองไปแล้วก็น่ากลัว และหลอนมาก ตาโตของมันดูน่ากลัวมากสำหรับพวกเด็ก และใครที่พบเจอ ก็พูดกันว่ามันเป็นนกผีสำหรับมานำดวงวิญญาณของคนที่ใกล้จะตายไปจากร่างของผู้นั้น เวลามันโผล่มาตอนนักเรียนกำลังเรียนอยู่ ก็จะไม่เป็นอันมีสมาธิที่จะเรียนกัน แทบทุกห้องเด็กนักเรียนจะวิ่งถลาไปออกกันอยู่เต็มหน้าต่างด้านหลังกันหมด พร้อมทั้งวิพากษ์วิจารณ์กันไปตามประสาของเด็ก เจ็ดถึงแปด ขวบคุณครูบางท่านที่ยังวัยรุ่นอยู่จะพลอยตื่นเต้นไปกับเด็กด้วย แต่ครูบางคนที่อายุเยอะแล้วท่านจะเข้มงวดกับเด็ก ก็จะเอาไม้เรียวฟาดกับโต๊ะดังเปรี้ยง เปรี้ยง เพื่อเรียกให้เด็กๆนั้นกลับมานั่งที่ตามปกติเพื่อจะได้เรียนกันต่อไป ฟังดูผิวเผินก็ไม่น่าจะมีเรื่องหลอนอะไร ดูจะเป็นโรงเรียนปกติทั่วไปด้วยซ้ำ แต่เช้าวันหนึ่งเมื่อดิฉันได้มาถึงโรงเรียนตามปกติเหมือนทุกวัน ก็เห็นพวกเด็กนักเรียนทั้งชายและหญิง จับกลุ่มพูดอะไรกันอยู่เป็นกลุ่มๆ ไปแทบทุกห้องไม่มีใครออกไปวิ่งเล่นที่หลังโรงเรียนเหมือนทุกวันดิฉันเก็บกระเป๋าเข้าตู้แล้วก็รีบเดินมาหาเพื่อนร่วมชั้น ซึ่งก็กำลังรีบเดินเข้ามาหาดิฉันด้วยหน้าตาที่ตื่นตระหนกพลางปากก็เล่าว่า เรื่องมันน่ากลัวมาก เมื่อวานนี้ตอนโรงเรียนเลิกแล้ว ทุกคนที่ผู้ปกครองมารับ หรือพวกที่อยู่บ้านใกล้กับโรงเรียนก็ทยอยกันกลับบ้านไปบ้างแล้ว จะเหลืออยู่เฉพาะที่ผู้ปกครองติดธุระมาช้า เด็กที่เหลืออยู่ก็เลยเล่นอยู่รอบๆบริเวณโรงเรียน และมีนักเรียน สี่ถึงห้า คนที่เรียนอยู่ชั้นเดียวกับดิฉันได้ขึ้นไปเล่นซ่อนหากันอยู่ชั้นบนของห้องเรียน ซึ่งภารโรงยังไม่ได้ขึ้นมาปิดประตูเล่นกันอยู่เกือบหกโมงเย็นก็มีผู้ปกครองมารับกลับบ้านแต่เพื่อนของดิฉันคนหนึ่งไม่ได้อยู่ในที่นั้นถามเพื่อนๆที่เล่นอยู่ด้วยกันก็ไม่เห็นไม่รู้หายไปทางไหนก็เล่นกันอยู่ สี่ถึงห้า คนเท่านี้ และก็ไม่ได้วิ่งลงไปข้างล่างเสียด้วยซ้ำ ผู้ปกครองก็ตกใจช่วยมาหากันใหญ่ คุณครูที่อยู่เวรพร้อมทั้งผู้ที่อาศัยอยู่ในเขตของโรงเรียนก็ช่วยกันหา ดูทุกห้องเรียนที่มีอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ห้องก็ไปเห็นเสาของโรงเรียนห้องสุดท้ายมีเหมือนน้ำมันไหลเยิ้มอยู่หนึ่งต้น ก็ไม่ทราบว่าผู้ปกครองของเด็กคิดอย่างไร แต่เพื่อนของดิฉันเล่าให้ฟังว่าผู้ปกครองเด็กรีบวิ่งไปหาพระพุทธรูปมาได้หนึ่งองค์ก็เอามาตั้งบนโต๊ะและจุดธูปสามดอกบอกกล่าวขอขมาและขอลูกคืน ซึ่งเพื่อนดิฉันตอนนี้ก็ทำท่าขนลุกขนพองเล่าว่า เห็นเพื่อนคนที่หายไปยืนหน้าขาวซีดอยู่ที่ข้างเสาต้นนั้นนั่นเอง พอหายตกใจเลิกร้องไห้กันแล้ว เขาก็บอกให้ฟังว่าเขากำลังวิ่งเล่นซ่อนหากันอยู่ เผอิญได้ยินเสียงเพื่อนเดินเรียกกระชั้นชิดเข้ามาไม่รู้ว่าจะวิ่งไปแอบตรงไหนดีก็รีบวิ่ง เอาตัวไปเบียดให้เสาต้นที่ตกน้ำมันต้นนั้นบังไว้ แต่พอเบียดชิดเข้าไปก็เหมือนมีมือที่หยาบกร้าน คนมาดึงเข้าไปในเสาจนหายใจจะไม่ออก และก็ไม่รู้ว่าตัวเองหลุดออกมายืนจนผู้ปกครองเห็นได้อย่างไร ผู้ปกครองของเด็กคนนั้นก้มลงกราบพระพุทธรูปที่เขาไปนำมาเพื่อช่วยลูกให้รอดตายกลับออกมาได้ด้วยความดีใจ และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาก็ไม่มีเด็กคนไหนกล้าขึ้นไปเล่นซ่อนหาตอนเย็นที่ชั้นบนของโรงเรียนอีกเลย เพราะกลัวว่าจะถูกลากเอาเข้าไปไว้ในเสาต้นนั้นอีก และอาจจะไม่โชคดีเหมือนเพื่อนของดิฉันคนนั้นที่ยังได้หลุดออกมาโดยยังไม่ตายเสียก่อนผู้ใหญ่ในสมัยก่อน จึงมักจะบอกกับเด็กๆ หรือลูกหลานไว้เสมอๆว่าห้ามเล่นซ่อนหาในตอนกลางคืน หรือเวลาโพเพชร อาจจะเจอกับสิ่งเร้นลับอย่างเช่นที่คนในสมัยก่อนพูดถึงอย่างผีบังตา หรือผีลักซ่อนนั่นเอง หลังจากนั้นผู้ปกครองของเด็กคนนั้นก็รีบนำเด็กไปวัดกราบไหว้หลวงพ่อที่เคารพ และเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง และขอให้ทางหลวงพ่อช่วยรดน้ำมนต์ให้กับลูกเขาด้วย เหตุการณ์นี้จึงเป็นอุทาหรณ์